อ่ะโฉมนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ เป็นไฮบริดนั่นเอง
สีดำ
สีดำ ปี สองพันสิบเอ็ด ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
สามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับท่านทุกคนโคมไฟเขาออกเป็นสีฟ้าอืมเป็นสีฟ้าฟ้าอ่าแล้วก็ได้หลอดโปรเจคเตอร์นะฮะ
อ่า เออ สวยนะ
เห็นไหมสวยเลย
อืม ดีอยู่นะ เป็น Toyota Camry นะคะ สองจุดห้า นะคะ Hybrid นะคะ ปี สองพันสิบสอง
สิบสองเหรอ
ใช่ ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จบใหม่นะ
ใช่
อ่า จบใหม่นะ
ใช่
อ่า การรับประกันแบตเตอรี่นะคะ เขาขยายเป็น สิบ ปีแล้ว
สิบปีถ้ามีปัญหาเข้าสู่ได้เลย
ใช่ เข้าศูนย์เขาเคลมฟรีเลย นี่ไง เป็นไง
ดูเลย นี่แล้วแบบรถโยกเยกก็ไม่ต้องกลัวนะมีที่จับเว้ย
เป็นไง มีที่จับด้วยเหรอ
วู้ วู้ รับรองไม่ ไม่รอด ท่วมท่วม อ้าวสวัสดีคร
สวัสดีค่ะอยู่กับพี่น้อยพี่ชานะคะ
ับ
ที่โชว์รูม Wachirayont ค่ะ ศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี
ครับ ครับดีมากครับผม
อ่า เรามาเป็นตระกูลโตโยต้าอ่า
โตโยต้านะครับผม
ตัวนี้ก็เป็น Toyota Camry นะคะ เป็นไฮบริดนั่นเอง อ่า
ตัวรู้ตัวนี้นะ
ตัวนี้นะ ขายดีมากๆ เข้ามาปุ๊บขายปั๊บ เข้ามาปุ๊บขายปั๊บ
มาปุ๊บขายปั๊บมาปุ๊บขายปั๊บ
ใช่ใช่
เป็นรถที่ประหยัดนะครับหลายคนก็ที่อยากจะจับต้องจะไปใช้
อ่า อ่ะเราเอามาให้ดูตั้งแต่โฉมก่อนหน้าแล้วก็โฉม
เอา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 ก่อนหน้าดีกว่า
อ่ะโฉมนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ เป็นไฮบริดนั่นเอง
สีดำ
สีดำ ปี สองพันสิบเอ็ด ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
สามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับท่านทุกคน
อ่า มาตัวนี้นะคะ เป็น Toyota Camry นะคะ สองจุดห้า นะคะ Hybrid นะคะ ปี สองพันสิบสอง
สิบสองเหรอ
ใช่ ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
อืม
อ่า
ตัวสิบสองนี่โลโก้โตโยต้าเขาก็จะมีขอบสีน้ำเงินด้วยนี่
ใช่ ก็คือมันจะแพงขึ้นมานิดนึงนะ แต่ได้โฉมใหม่นะ
นิดนึง
ได้โฉมใหม่นะ
ใช่
อ่า
กระจังหน้าก็จะคล้ายๆกันนะ
Toyota Camry นะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด พี่ชาติบอกไป ออปชั่นเป็นยังไง
โคมไฟเขาออกเป็นสีฟ้าอืมเป็นสีฟ้าฟ้าอ่าแล้วก็ได้หลอดโปรเจคเตอร์นะฮะ
เออ สวยนะ
เห็นไหมสวยเลย
อืม ดีอยู่นะ คนเขาก็หากันเยอะนะ
ใช่
ใช่
ราคาไม่แรงไง
ใช่ ราคาไม่แรง
เป็นเพราะมันเจลไฮบริดด้วยนะครับผมแล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับผม
ใช่ อ่ะ
กรอบไฟตัดหมอกก็จะเป็นโครเมียมนะครับสีโครเมียม เซ็นเซอร์ฮะนี่เรียกเซ็นเซอร์มันนะครับ
อืม แล้วสำหรับคนที่จะใช้รถ Toyota Hybrid นะ ไม่ต้องกลัวนะ เรื่องการรับประกันแบตเตอรี่นะคะ เขาขยายเป็น สิบ ปีแล้ว
สิบปีถ้ามีปัญหาเข้าสู่ได้เลย
ใช่ เข้าศูนย์เขาเคลมฟรีเลย อ่ะ ไปถึงตัวข้างๆ
เขาก็จะบอกอย่างเด่นชัดเลยนะฮะว่าไฮบริดนะครับผมแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวตรงด้านกระจกนะครับทั้งสองฝั่ง
Hybrid ไฟเลี้ยว กระจกมองข้าง
อ่าเพื่อง่ายต่อการ มองเห็นของเพื่อนร่วมทางนะฮะเวลาเลี้ยวนะครับด้ามจับประตูเป็นโครเมียมและกุญแจ
เป็นคีย์เลส
กุญแจเป็น keyless ฮะสามารถกดตรงนี้ได้ครับถ้ากุญแจอยู่ใกล้ๆนะก็กดปลดล็อกล็อกได้เลยทั้งปลดล็อกแล้วก็ล็อกรถได้เลยนะครับขนาดยางก็จะเป็นสิบหกนิ้วนะฮะแม็กสิบหกนิ้วจากโรงงานนะครับมาชมด้านหลังความสวยงามด้านหลังเขานะครับ ไฟท้ายก็สวยเนาะมาอย่ามาดูภายในรถนะคะว่าเป็นยังไงน้อยแนะนำหน่อยสิ
อ่ะ พวงมาลัย power นะคะ แล้วก็มี multi function นะคะต่างๆที่พวงมาลัย
อื ม ครับ
อ่า วิทยุรองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ ด้านหน้าคอนโซลจะเป็นคอนโซลหนัง แล้วก็ตกแต่งไปด้วยลายไม้ ขัดกันก็คือเป็นสีเทาครีม
สีเทาครีมกับลายไม้
อ่า แล้วก็ลายไม้อ่ะ
อ่า
แล้วก็มาถึงตัวเบาะนะคะ
เบาะปรับไฟฟ้าป่ะน้อย
ตัวเบาะปรับไฟฟ้านะคะ
เบาะปรับไฟฟ้าฮะแล้วก็แล้วก็มี memory นะฮะสำหรับปรับเบาะนะฮะระดับเบาะก็มีถึงสองจุดด้วยกันนะครับผม
อ่า
เป็นกระจกออโต้นะฮะทั้งสี่บานนะครับผมกระจกไฟฟ้าท่านล็อกนะครับ กระจกก็ปรับไฟฟ้าสองฝั่งนะครับนี่พับกระจกได้นะครับกระจกมองข้างซ้ายขวา
ภายในนะคะ ด้านหลังของเขาก็กว้างขวางนะคะ
กว้างขวาง
อ่า กว้างขวาง มีที่พักแขน
อ่า
พักเท้า อ่า พักแขน
ปักแขวน
อืม มีแขวน แขวนอยู่นั่นน่ะ
อ่าแล้วถ้าเดินทางไกลๆเนาะก็จะมีอ่า
ใช่นั่งสบาย
อ่าที่วางแก้วนะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนี่มีที่รองน้ำด้วยเป็นไงกันเปียกเห็นป่ะ เออดีนะ โอ้โหสุขสบายนะครับแอร์แอร์แอร์ไม่ต้องกลัวร้อนครับ แอร์ไม่ต้องกลัวร้อนนะฮะเดินทางไกลๆเนาะต่างจังหวัดนี่
แอร์แถวหลังเนาะ
ใช่
แล้วก็เบาะปรับ
มีแอร์ให้ด้วย
เบาะปรับคน
นี่เบาะปรับของคนนั่งนะฮะ
คนนั่งข้างๆมีให้
นี่ฮะเราสามารถปรับตรงนี้ได้ นะครับ ดี
จ้า ออปชั่นอีกอย่างหนึ่งคือ มีม่านกันข้างนะคะ เอาไว้บังแดดสำหรับ
ร้อนนะแดดส่องใช่ป่ะ
นั่งหลังจะออกมาเป็นแบบนี้
ม่านหลังก็มีด้วยเด้อ
ม่านหลังก็มีเป็นไฟฟ้า
เป็นไฟฟ้าเด้ออ่าไม่ต้องกลัวร้อนฮะเวลาเดินทางไกลๆนะครับอากาศร้อนๆนะฮะเราสามารถเปิดม่านเข้ามาบังแดดได้นะครับสำหรับท่านที่ติดฟิล์มไม่ค่อยหนานะฮะ และนี่ ทุกคนที่สำคัญนะลืมบอกไปมันมีแอร์ตรงเบาะด้วยนะครับนี่ซ้ายขวาเลยเนี่ยฮะเปิดแอร์ปุ๊บมันจะมีแอร์ขึ้นมาจากใต้เบาะนะฮะเวลานั่งไกลๆนี่ เรานั่งนานๆเนี่ยตรงใต้ตูดเราเนี่ยมันจะร้อนมากเลยนะฮะถ้าถ้าใครเคยนั่งรถทางไกลๆนะ เราก็ไม่ต้องกลัวเนาะมันมีแอร์ออกมานี่เย็นมากเลยฮะ
อ่า เรามาดูตัวห้องเครื่องนะคะของ
อ่า
Toyota Camry Hybrid นะคะ เครื่องสองจุดสี่
ปี
ปี สองพันสิบเอ็ด นั่นเอง
นะครับ
อ่า
ก็สภาพเดิมๆสะอาดนะ
ห้องเครื่องประมาณนี้นะคะ สะอาดแล้วก็ไม่มีชนหนักนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำ
แบตเตอรี่ไฮบริดเขาก็เหมือนเดิมนี่นะฮะตัวตัวให้ไอแบตเตอรี่เขานะครับก็เป็นแบบเดิมๆ
แน่นอน อ่า
ดูที่สี่แต้มยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับผม
อ่ะ ชมคันนี้ไปจุใจแล้วนะคะ พี่ชาติพี่น้อยพาไปดูคัน Toyota Camry ปี สองพันสิบสอง กันต่อ
โฉมใหม่ขยับขึ้นมาใหม่อีกหน่อย
อ่าตื่นเต้นกันแล้ว
ได้ไหมฮะ
ตื่นเต้นกันแล้ว มาถึงอันนี้เป็น Toyota Camry ปี สองพันสิบสอง นะคะเครื่องยนต์ไฮบริด
กระจังหน้า
กระจังหน้า
ก็จะใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นก็ดูที่ไฟคู่หน้าของเขานะไฟโปรเจคเตอร์เป็นสองรอยเห็นไหมมันก็จะแตกต่างกันขึ้นมานะครับ
ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้น อ่ะ ไปดูรอบๆตัวรถเลย ว่าใหญ่กว่าปีก่อนหน้านี้ยังไง ใหญ่กว่าเนาะ ถ้าเรามาดูข้างๆนะคะชัดเจนนะจะใหญ่กว่ามาก
ใหญ่นะ เหมือนมันจะยาวขึ้น
มาดูด้านข้างนะคะ ก็คือมันดูใหญ่กว่า
ยาว
ยาวกว่า ใช่
ขึ้นมา
มันก็จะนั่งสบายขึ้นมาอีก
หน่อยหนึ่ง ใช่
อ่า อ่า อย่างแรกเลยที่เห็น มีกล้องส่องถอยนะคะ
ครับ
อ่า
ต้องถอยให้
อ่า ข้างหลังกว้าง ด้านหลังก็จะเป็น ตัวนี้มันจะเป็น
นี่
อ่ะ
อุปกรณ์
อุปกรณ์
พวกยางอะไหล่นะครับก็มีครบ
ยางอะไหล่ของเขาครบ
แม่แรง
ไม่เอี่ยมสะอาดสะอ้าน
ตัวหมุนนะครับ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องมาเอ้าพี่ตัวไฮบริดเอ่อรถรถแบตเตอรี่ไม่มีเหรอมันอยู่ข้างหลังนะฮะแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้เนาะ
ใช่
เอ๊ะถ้าเป็นพวกไฮบริดนะครับของ Toyota เขาก็ถ้าเป็น Toyota นะฮะแบตเตอรี่ของเขาก็จะมาเก็บไว้ในส่วนหลังนะครับผมเพราะข้างหน้าเขาจะเป็นตัวไฮบริดนะครับแยกส่วนกัน
อยู่ข้างหลัง ใช่ เราพาไปชมดูข้างในกันดีกว่า
มาดูภายรถที่ว่ามันมี option อะไรบ้างน้อย
พวงมาลัยนะคะ เป็นหุ้มหนังนะคะ สีดำปุ่มกด Push Start นะคะ เรือนจอไมค์ก็จะเป็น แอล อี ดี
เรือนจอก็จะใหม่กว่าเดิมนะฮะจะเป็นโฉมใหม่
ใช่ ก็จะดูง่ายนะคะ เครื่องเล่นเป็นหน้าจอขนาด
ก็เป็นจอ
เจ็ด นิ้ว
เป็น navigator ด้วยน้อย
อ่า มี Navigator ด้วย
อื มมี จี พี เอส นะครับ
อ่า รองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี เอ็ม พี สาม เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ครบเลยข้างในเขาเนี่ยตกแต่งมาด้วยสีหนังสีดำนะคะ ตัดลายไม้แล้วก็มีสีครีม อ่าเขามีระบบความปลอดภัยนะคะ แอร์แบ็กคู่หน้านั่นเอง
แล้วก็แอร์น้อยเป็นแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวา
ใช่
นี่ครับอุณหภูมิซ้ายขวาจะปรับระดับไม่เท่ากันนะฮะสำหรับอ่าคนผู้โดยสารฝั่งซ้ายก็ปรับยี่สิบเอ็ดสมมติคนขับหนาวอ่ะนี่เห็นไหมอ่าปรับแยกซ้ายขวาแคมรี่เขาจะเน้นเรื่องแอร์ตรงเบาะนะฮะนี่เห็นไหมทำงานละเห็นไหมแอร์เย็นมากตรงใต้เบาะนั่งไกลๆไม่ต้องกลัวตูดร้อนนะฮะเย็นแน่นอน
ค่ะ เนาะ อ่า มาตัวตรงคอนโซลเกียร์นั่นเอง เขาก็ตกแต่งลายไม้เข้ามาให้
ใช่
อ่า ดีไซน์เกียร์ก็สวยมาก
เกียร์สวยมีระดับ
ใช่
ข้างๆเกียร์ก็จะมีที่วางแก้วนะครับสองแก้ว
อ่า
ตรงนี้ก็จะเป็นหน้ามีแอบอะไรเล็กๆน้อยๆ
ที่ชาร์จ
ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับสำหรับต่อ
ใช่
power outlet นะฮะแล้วก็
อ่า
ตรงนี้ก็จะมีที่ เสียบ ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับอยู่ตรงนี้เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี เสียบไปตรงนี้นะฮะ แล้วก็เสียบปุ๊บก็อ่ะเอาโทรศัพท์วางนี้ได้ฮะช่องช่องวางโทรศัพท์
ที่เท้าแขนนะคะ ก็สามารถเก็บสัมภาระได้นิดหน่อย
นี่
นิดหน่อย
ก็ใส่ของได้เยอะใส่ของได้เยอะอยู่นะฮะ
อ่า
เบาะนี้เป็นเบาะที่สวยน้อยเนาะ
ใช่ เบาะเป็นสีเบจ
สีครีม
ก็คือสวยมาก
ดูแล้วมีระดับสวยงามมาก ครับผม นี่ก็สวยงาม
เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะพี่ชาติ
เบาะปรับไฟฟ้าสมมติว่า คนนั่งผู้โดยสารเนี่ยฝั่งนี้ไม่มีอ่ะเราเบาะมันเลื่อนไปข้างหน้าเยอะเกินมันอาจจะบังกระจกด้านซ้ายของคนขับนะฮะมองไม่เห็นเขาก็ไม่ต้องเอื้อมมาปรับตรงนี้นะเขาปรับตรงนี้ได้เลยนะครับผมเนี่ยถอยหลังละ อ่าถ้าไม่มีคนนั่งนะอยากให้ข้างซ้ายมันโล่งนะก็สามารถปรับได้เห็นไหมครับ สะดวกสบาย
อ่า ด้านหลังของเขาก็กว้างไปอีก อ่า นั่ง
วางมาก
อ่ะ พี่ชาตินั่งให้ดูซิว่าสะดวกไหม
นี่ไง
นี่ไง เป็นไง
ดูดิ นี่แล้วแบบรถโยกเยกก็ไม่ต้องกลัวนะมีที่จับเว้ย
เป็นไง มีที่จับด้วยเหรอ
ไม่ต้องกลัวกลัวร้อนไว้น้อยไม่ต้องกลัวร้อนนี่เขามีแอร์ข้างหลังใช่มีแอร์หลังนี่นะครับ
โอ้โห มีแอร์หลังด้วยเนาะ มีแอร์หลังด้วย
อันนี้น้อยที่สำคัญทุกคน
อ่ะ
เหมือนเดิมที่พักแขนนะครับของเอ่อผู้โดยสารด้านหลังก็มีที่วางแขน ถ้ากินน้ำปั๊บก็อ่าวางแก้วน้ำได้ตรงนี้
อืม
ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับมีม่านไฟฟ้าให้เอ้าแล้วสมมติแม่งไอ้เชี่ยด้านซ้ายด้านขวาแดดส่องด้านซ้ายอ่ะอ่ามีมีให้นะฮะ นี่มาด้านซ้ายไม่ต้องกลัวร้อนอ่าด้านขวาก็มีนะครับผมด้านขวา
อ่า ด้านขวาก็มี
ก็มีให้อ่ากระจกไฟฟ้าก็ทั้งสี่บานนี้จะเป็นแบบ all auto อย่างที่บอกไว้นะครับคือแบบกดทีเดียวมันก็ลงเลยนะครับไม่ต้องไปกดแช่อย่างนี้นะฮะบางท่านเนาะดูดบุหรี่นะน้อยเอ้น้อยเราก็มีที่เขี่ยบุหรี่ให้
ใช่ อยากดูดนั่งข้างหลังก็ดูดได้เขี่ย
นี่นะฮะแต่ผมแนะนำเลยอย่าดีกว่ามันเหม็นรถด้วยนะครับผมประมาณนี้ไปเดี๋ยวไปดูข้างหน้ารถดีกว่า
ห้องเครื่องของ Toyota Hybrid นะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ ก็เป็นประมาณนี้ อ่า
ก็การวางเครื่องการวางอะไรก็จะคล้ายกัน
ใช่ คล้ายๆกัน
ปี สองพันสิบเอ็ด หม้อน้ำเขาอยู่ข้างๆกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะแต่
ใช่ เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย
แบตแบต แบตแบงแล้วเอาอยู่ฝั่งซ้ายอ่ามันย้ายไปอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ
ใช่ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะ
อืม
สะอาดสะอ้านนะคะ ใครอยากชมตัวจริงนะคะ บอกเลยต้องรีบมา
ใช
ของดี
่
มีน้อย
นานๆเข้ามาทีนะให้บีดหายากนะ
ชมภายนอกภายใน Toyota Camry นะคะ Hybrid กันไปแล้ว ถ้ายังไม่จุใจนะคะสามารถเข้ามาดูได้เลย
เข้ามาดู นะครับผม
มาดูแบบว่าทั้งวันได้เลย
ใช่ถ้าดูแล้วแบบยังยังไม่รู้ว่าช่วงล่างเป็นยังไงขับดีไหม
อ่า เออ อยาก ต้องมามาลองขับดูใช่ถือบัตรประชาชนตัวจริง
มาลองขับดูได้ นะครับผมครับ
สำเนาทะเบียนบ้าน สลิปเงินเดือนหรือใบรับรองเงินเดือน แล้วก็ book bank ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ
ตกแล้วน้อย
เข้ามาเลยจ้ะ อ่ะ พี่น้อยพี่ชาตินะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพจ Facebook นะคะ YouTube Channel แล้วก็เว็บไซต์
ครับ
Wachirayont ด้วย
รับเพจของเรา
อ่ะ ล้อหมุนตลอนทัวร์
นะครับผมฝากเอาไว้ด้วย
อ่ะเป็นเพจขับรถไปกินไปเที่ยวนะคะ ในประเทศไทยนะคะ ก็ตอนช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออก
เพราะว่า
ก็จะ
ไม่ได้ไปแต่อยากไปมาก
อ่าช่วงนี้มันโควิด แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ไว้ด้วย เพื่อไม่ให้พลาดการชมรถประจำสัปดาห์ของ
เห็นคลิปเห็นคลิป
พี่น้อยพี่ชาติ
เห็นคลิปเราสองแล้วก็อย่าเพิ่งดูอย่างเดียวนะฮะกดไลค์แล้วก็กดติดตามไปด้วยขอบคุณครับ
ใช่ กดไลค์กดแชร์ กด กระดิ่งติดตามมาด้วยเพื่อจะได้ติดตามอัปเดตรถใหม่ๆประจำสัปดาห์ของ
ครับ
Wachirayont นะคะ จะได้ไม่พลาด เวลารถเข้ามาปุ๊บรู้คนแรก เข้ามาปุ๊บรู้คนแรก อย่างนี้เลย
ครับผม ครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ฝากดูแลสุขภาพของเราทุกคนด้วยนะของลูกค้าด้วยนะครับผมไปไหนก็ใส่แมสพกเจลล้างมือด้วยนะฮะป้องกัน่โควิด
ใช่ ใช
สิบเก้า ของเรานะฮะ
พกอีกอย่างพกอีกอย่างตอนนี้พกร่ม
พกอะไรครับ
พกร่มด้วยครับผม
หน้าฝน ฝนตกทุกวันนะครับผม
เออฝนตกทุกวันไม่รู้หน้าไหนเป็นหน้าไหนแล้วตอนนี้
โอเค โอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเราสองคนนะฮะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันใหม่
อ่ะ
บ๊ายบาย